เฮ้ย เราไปตลาดดีดติ๊งดีกว่า ที่เขาเจียก เอากระเป๋าไป
ไป
ไป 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 ไป
อายก อย่าข้ามไปละ
มีของในนี้อีก
ฉันคงไม่อาจเดินขึ้นมาไปเป็นช่วง ทุกวัน
ไอ้กระตุกอยู่
ฉันมีความสุขมาเป็นแค่คนที่อยากรักเธอ
แม่ไปแล้วนี่ 90 บาทนะเนี่ย
ไม่เป็นไร ยังเต้นต่อได้ เพราะว่าเติมพลังเข้าไปอีกหนึ่งเป๊ก
90 บาท เออ ไม่ใช่นานหมดเลย ไม่ใช่นานหมด
หมดคนให้ไม่ขาดเลย
เออ
ให้กินแบบเนี้ยแต่ได้ไปต้มแกกันนั่น
คือเป็นหนาวเลย มันจะบางคนก็รู้ได้คนหนึ่งมา 500 พอมันไม่พอ เออ คือคนเหลือเบาเลยเนี่ยตอนนี้ คนน้อยนะ เราก็แบ่งไป ต้องคิดจะคิดไป
จะเปลี่ยนที่ดีกว่า
ขอรับตัวดิ ตุ๊กตากับตัวได้ไหม ให้เลือกดูไหม ให้เลือกได้ไหม
ฮะ
นี่
แล้วเป็นขอ
ให้เลือกได้ไหมเนี่ย ขอตัวหนึ่ง ให้เลือกได้ไหม ฮะ
แม่สั่งให้นาเบนหน่อย ได้เหรอ นาเบนเลือกในโทรศัพท์แม่นะ แต่ว่าต้องใช้เงินนาเบน
เอาเป็นชุดเลยนะ
แต่ว่าต้องใช้เงินนาเบนนะ นาเบนต้องจ่ายเงิน
เนี่ย เดี๋ยวมันไม่มาเหมือนอะไรอะ ไม่อยากมากับพ่อ ไม่ได้ขยับตัวเลย
หัวใจพี่แทบจะ
อ่ะ ก็ต้องรับโต๊ะกันนะ ไปลงกันไหนก็ต้องรับโต๊ะไปเนาะ ก็รู้แม่กับลูกจ้างเลยประมาณ
อย่าเล่นนะ ใจพี่จนสัมผัสเธอ ดูหัวใจเรา ดูดาว ดูดาว ดูไหน วอนให้ใจทุกคน วอนให้ใจเราได้ วอนให้ลมที่พัดให้ใจพี่ไปถึง
ก็บอกไปมา แต่บอกแม่รีมา ใจลูกสาวไปบืน ให้แม่รีรู้มา มัน
ฝากใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าว่าใจพี่จะไปถึง อ่านสายตาที่พี่คนนี้ หัวใจพี่แทบจะพลิ้งเพลิน ขอบคุณครับ ใจพี่จนสัมผัสเธอ ดูหัวใจเรา ดูดาว ดูดาว ดูไหน วอนให้ใจทุกคนได้ผ่าน วอนให้ใจน้องได้ผ่าน วอนให้ลมที่พัดให้เธอไปถึง
กินอะไร ลินยืนหน่อย ลินยืนบังหน่อย
หัวใจพี่แทบจะพลิ้งเพลิน
ลิน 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 ลินดูค่ะ
แต่ใจไม่ลอยลงในลมขอบคุณค่ะ ขอฟ้าใจพี่จะไปที่
เอ๊ะว่าต้อง กล่องม่วนครับ
สัปดาห์
ต้องเราต้อง
ว้าวนี่เจอโต๊ะแล้ว นั่งตรงนี้
ใจพี่จะ
เออนั่งตรงนี้ดีกว่า ว้าวมีเพลงด้วยมีเพลงฟังเพลงอุ้ยมีร้านขาย เอาเงินก่อน เอาเงินก่อน เอาเงินแล้ว ไปร้าน
อะไรเดี๋ยวบอกว่ามาขอไม่มา
ป๊อปคอร์นจ้ะป๊อปคอร์นจ้ะ อ่ะหนูซื้อของป้าไหม อร่อยนะ มีหลายรสเลยป๊อปคอร์น เอออันละกี่บาทนะคะ อันละ30ก็ได้ค่ะ โอเคจ้ะ ขอบคุณค่ะ
มันจัดเออพอไม่รู้เรื่อง
อืมอร่อย อร่อย
สายเกินไปนะเพราะว่าพี่ลินทำแบบนี้แล้วพี่ลินก็มาทำแบบนี้เอาใหม่เอาใหม่มา
วางสร้อยคอไว้
เป็น ไม่
โอ้นอนนอนฟังเพลงดีกว่า นอนฟังเพลง ว้าว
ไม่
ท้องฟ้าสวยมากเลย
ไม่เปลี่ยนเป็น ใครไม่เปลี่ยนก็คือ
เออแต่ก็มืดอยู่นะเนี่ย ก็ตอนนี้ค่ำแล้ว ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว ค่ำค่ำตั้งนานแล้วแหละ เราน่าจะมาค่ำเองแหละ ไม่เป็นไรหรอก แต่เราแค่นอนฟังเพลง แล้วก็ไฟสวยๆ นอนดู
พ่อแม่เธอพาไปหา จะทำมันจำทน มันจะบังคับที่ใจ
ง่วงนอนแล้ว
จาก
กลับบ้านก่อนดีกว่า เราอิ่มด้วย เอาสร้อยคอเก็บใส่ถุง เอาสร้อยคอเก็บใส่ถุง
ถึงไม่มีทีวีตู้เย็นไม่เห็นเป็นไร ถึงความเชื่อความนิยม15 ปี ในแค่ชีวิตกลับมาพบกับความมืดม มันกินอะไร มันจางแล้ว
โอ้ เพลงก็เพราะอยู่นะเนี่ย ฟังเพลงระหว่างทางดีกว่า กินป๊อปคอร์นด้วย ฟังเพลงเพราะมาก เรากลับบ้านดีกว่า เราง่วงแล้ว เพราะว่าตอนนี้ค่ำแล้ว กลับกันดีกว่า เมื่อถึงบ้านแล้ว คอฟฟี่ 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 ละครเรื่องนี้ก็จบไปแล้วนะทุกคน ชอบกันไหมนะ มันอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะทุกคน แล้วมันก็จะถ่ายยากไง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปนะทุกคน สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ทำอะไรอะ